เช้าที่สดใสเหมือนทุกวัน ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้น ณ บ้านหลังหนึ่ง
เฮ้ย นี่ก็ใกล้จะวาเลนไทน์ละแทบจะรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะซื้อของให้ใครอย่างนั้นเหรอ
เปล่ารอช็อกโกแลตลดราคาต่างหากล่ะ ยังไงก็เถอะ มาเล่นเกมสักหน่อยดีกว่า เกมอะไรดีนะ Team Fortress แล้วกันเฮ้ย เอ็ม วี พี ต้องเป็นของฉัน ฮ่าฮ่า เออ นี่มัน Team Fortress เซิร์ฟอะไรเนี่ย ทำไมท่าเดินมันแปลกๆแต่ก็ช่างมันเถอะ เรามาเล่นเอาดรอปอยู่ละ
และในระหว่างที่เขากำลังเล่นเกมอยู่นั้น ก็มีบางอย่างเกิดขึ้น
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่า อะช่องเราหนึ่งพันซับแล้วเหรอ เจ๋งไปเลยนี่ ฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนนะ ว่าไงนะ
เวลาผ่านไป ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ช่องของ PebbleGreen ก็ได้มาถึง หนึ่งพัน Subscribers แล้ว ยินดีกับความสำเร็จของนายด้วย PebbleGreen
นะนะ นี่เรา มีผู้ติดตามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันแล้วอย่างนั้นเหรอ ชโยเจ๋งไปเลยโอ้อย่างนี้มันต้องกระโดดโลดเต้น ฮ่าฮ่าโยหนึ่งพันซับเฮ้ยหนึ่งพันซับหนึ่งพันซับวิ่งมั่วเลยอ่า ลาลากระโดดโลดเต้น ชโยเจ๋งไปเลยนี่แหละก้าวแรกแห่งความสำเร็จในการทำช่องของเรา ต้องโยกหัวแบบชาวล็อก นี่โยกโยกโยกฮ่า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 อย่างนี้มันต้อง เอ็ม สองสี่เก้า ขึ้นมาฉลองว้า ฮัลโหล test test กล้องติดหรือยังเนี่ย อืมน่าจะใช้ได้ละ โอเคเดี๋ยวไปประจำที่แป๊บนึง อืม อ่ายังไงต่อนะกล้องติดหรือยังเนี่ย เอาละช่างมันเถอะสามสองหนึ่ง เริ่ม สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen นะครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขอบคุณนะครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับ หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ ช่องนี้ก็โตได้ก็เพราะทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับเอ่อผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ อยากจะบอกแค่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปฉลองครบรอบ หนึ่งพัน subscriber สำหรับช่องนี้ผมอาจจะเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนแต่ว่าก็จะมาพูดอีกรอบนึงนะครับ ในสำหรับช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การทำคลิปเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โน หนึ่งลุมสองอะรู้จักไหม แต่หลักๆที่เห็นกันในช่องผมก็จะเป็นพารับ ยู จี ซี ใน Roblox ก็ตามที่ผมเคยพูดนะครับ มันทำง่ายดี แล้วก็แล้วก็เวลาผมเห็นของฟรีนี่ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะครับ ทั้งอัดเสียงตัดต่อ บางอันก็ทำสคริปต์ด้วยนะครับ อย่างคลิปนี้ก็จะมีสคริปต์ด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปที่ผมทำทุกคลิปเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ตอนนี้ก็มีครบ หนึ่งพัน ซับแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็มีกลุ่มใน Roblox ด้วย ถ้าใครอยาก add friend ผมใน Roblox ก็ให้เข้ากลุ่มก่อนนะ แล้วก็ค่อยมา add ผมอีกทีนึง เพื่อความสะดวกนะครับ
Okay.
แล้วก็ในตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่จำนวนหนึ่งในกลุ่มผม นี่ สมาชิกผู้น่ารัก มีแต่หน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อ๋อ แล้วตามที่สัญญาไว้ถ้าครบ หนึ่งพัน Subscriber ผมก็จะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่สำหรับคำถามที่ใครอยากจะถามนะครับ ก็ให้ถามลงมาในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวผมก็จะไปตอบไว้ก่อน ส่วนถ้าจะเป็นคลิปวิดีโอก็จะตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนถามก็มีน้อยนะครับ ถ้าทำเป็นคลิปมันอาจจะสั้นไป ก็ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบไว้ก่อน แล้วถ้าแล้วถ้ามีเยอะพอประมาณแล้วผมก็จะทำเป็นคลิป ก็จะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ แล้วก็จะได้เห็นหน้าตาชื่อของคนที่ถามด้วย ทุกคนก็จะได้ไปอยู่ในคลิปของผมนะครับ สำหรับกิจกรรมอื่นๆ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อย่าลืมเข้ามาถามกันได้เลยนะ ในกลุ่มของผม
Yeah, boy.
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในความสำเร็จของผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ